ครั้งหนึ่ง มีชายชาวรัฐหวูและชายชาวรัฐเย่ได้โดยสารเรือลำเดียวกัน ก็แทบจะเกิดเรื่องทะเลาะกันในทันที แต่ในระหว่างการเดินทางนั้นก็เกิดพายุหนัก เรือโดยสารโอนเอ็นไปมาจนแทบอับปาง น้ำทะลักเข้าเรืออย่างมากมายจนเรือกำลังจะจม ผู้โดยสารบนเรือทั้งหมดจึงต้องช่วยกันวิทน้ำออก ณ เวลานั้น ผู้โดยสารที่มาจากรัฐทั้งสอง ต่างก็ช่วยเหลือกัน จนลืมความแค้นของทั้งสองรัฐอย่างสิ้นเชิง เมื่อผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้ ผู้คนจึงใช้เหตุการณ์ลงเรือลำเดียวกันนี้ มาอธิบายถึงคนหลายคนที่ต้องร่วมชะตากรรมเดียวกันนั่นเอง